สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะต้องมา ตัดต้นของโปร่งฟ้านะคะ เพราะว่าลมพัดแล้วก็ กิ่งเขาหักตรงที่เราตอนเลยนะคะนี่ค่ะ โชคดีว่าเขาติดรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขามีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขามีรากก็พอดีเลยนะคะ กิ่งหักโค่นลงมาเลยนะคะ กับลมที่พัดนะคะ ส่วน3กิ่งนี้นะคะ เขายังไม่หักนะคะ แล้วก็ รากยังออกไม่มากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ยังออกไม่มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองนะคะ ลองทดลองตัดไป2กิ่งก่อนนะคะ ไหนๆก็จะชำแล้วนะคะ ก็ลองตัดไปก่อนนะคะ สัก2กิ่ง ไหนๆหักไปกิ่งแล้วก็ตัดใหม่อีกกิ่งนะคะ อุ้ยตัดยากแท้ นี่ค่ะ ก็จะตัดไป2กิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเขามีรากแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะ เป็นกิ่งที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ รากเขาออกแต่เขาก็ ขาดน่าจะขาดมาตั้งแต่วันก่อนนะคะพอดีเพิ่งอะไรพยอมเพิ่งจะไปเห็นนะคะ ใบนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบาลังพยอมก็จะตัดกิ่งออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เขา ต้องดูดน้ำมาเลี้ยงกิ่งนะคะ เพื่อการคายน้ำนะคะ เราก็จะตัดให้สั้นก่อนนะคะ รอชำ สำหรับใบนี้นะคะ เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ว้าว นี่ เห็นไหมคะ ว่ามีตัวอะไรเอ่ย นี่ค่ะ ตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ นี่ค่ะ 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 นี่คือตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดใบเขาออกเลยนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตมาเขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เองนะคะ นี่ค่ะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ เราจะตัดกิ่งหมดเลยตัดกิ่งใบก้านใบออกหมดเลยนะคะ ก็จะเหลือแต่ตุ้มตอนแบบนี้นะคะ ส่วนก้านใบนี้ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ แต่อย่าง ที่บาลังพยอมได้ประสบมาเองแล้วก็ใช้อยู่กับ เพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักนะคะ ก็คือการ เคี้ยวใบนี้นะคะ ก็คือต้นโปร่งฟ้านะคะ เพื่อ แก้ เรียกว่าแก้ไหมเอ่ย เป็นการ ให้อดบุหรี่นะคะ ไม่รู้เขาเรียกแก้หรือเปล่า แก้หรือกัน หรือป้องกัน แก้เนาะ เพราะว่าคนที่เขาติดบุหรี่แล้วเลิกไม่ได้แต่อยากจะเลิกก็ให้เคี้ยวใบนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะอด บุหรี่ได้เลยนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่า ต้นโปร่งฟ้านี้เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่บาลายพยอนตอนไว้นะคะ2 เดือนครึ่งนะคะ เพิ่งจะมีรากให้เห็นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งได้ออกมา2รากพอดีเลยกิ่งนี้หักออกมาก่อนนะคะ คือขาดเลยนะคะ ลมพัดฟาดขาดบาลายพยอมก็เลย เอามา ชำใส่ถุงเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ตุ้มตอนกันนะคะ ตอนนี้มือของบาลายพยอมก็จะเจ็บนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ รากเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มือบาลายพยอมเจ็บเพราะว่าโดนหนามของตะบองเพชรนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ก็ ไปทำสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ จะว่าหน้าบ้านข้างถนนข้างทางเข้าบ้านนะคะ ก็พอดี ต้นตะบองเพชรเขาอยู่ตรงนั้น ก็จะจัดเขาให้เรียบร้อยพอดีเลย ไม้ที่ค้ำต้นเขา ล้ม ก็ผวาเข้าใส่ต้นเลยนะคะ ก็เป็นนั้นว่า เจ็บตัวสิครับท่าน ปวดแทบขาดใจเลยนะคะ หนามของเขาที่ยาวมากๆ แทงลึกเข้าไป ใน ใต้เล็บนะคะ2 นิ้วเลย แล้วก็ปากคาโหกว่าจะดึงออกได้หายากเลย ปวดแทบขาดใจเลยอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ กดให้แน่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็รดน้ำตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ก็ได้มา2กิ่งนะคะสำหรับต้นโปร่งฟ้า บ้านไร่วังพยอมพยายามจะขยายพันธุ์มาหลายปีแล้วนะคะ ปลูกมานี่4 ปีแล้วนะคะ ต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ หรือว่าเขาจะอยู่ในร่มเกินไป ก็เลยไม่ค่อยได้ผลหรือเปล่า แล้วก็ตอนยากมากๆนะคะ ตอนมาหลายครั้งเลยนะคะ แต่ไม่ได้ผลนะคะ คือไม่ติดราก มีครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่3ก็เป็นความพยายามอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ สำเร็จมาแล้วว่าเขามีราก แต่ก็ใช้เวลาระยะเวลานานมากๆเลยนะคะ กว่าจะสำเร็จ ทดลองหลายวิธีมากเลยนะคะสำหรับการตอน นี่ค่ะ อันนี้รากออกข้างบนนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าเขาจะติด ไหมเอ่ย อันนี้ก็ เป็นการ ตัดกิ่งตอนมาชำนะคะ ของต้น โปร่งฟ้า เป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพ เขาสามารถที่จะรักษาโรคได้หลายชนิดนะคะ แต่ บ้านไร่วังพยอมก็ ไม่ได้ใช้ในตรงนั้นนะคะ ก็คือมาใช้ กับผู้ที่อยาก เลิกบุหรี่นะคะ ก็เลย ลองให้เขากินใบนะคะ นี่ค่ะ ใบแบบนี้นะคะ เราก็จะเด็ดใบนะคะเนี่ยค่ะ ใบแบบนี้นะคะ ให้เขาเคี้ยวกินนะคะ ครั้งแรกเลยก็ วันละ3ใบนะคะ กินไป วันแรกวันหนึ่งต่อมาก็3ใบต่อมาก็3ใบ กินรู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เก็บไปให้เขาประมาณ18ใบ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปัจจุบันนี้เขาก็เลิกบุหรี่ได้แล้วนะคะ เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของภรรยาเขาที่น่ารักมากๆนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ตัดกิ่ง ตอนของต้นโปร่งฟ้านะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ดีนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ